สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับพาทุกท่านมาพบกับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินบนถนนเส้นนี้ ซึ่งจุดที่ผมจะพาทุกท่านมาชมกันในวันนี้ ตอนนี้ก็มีการรื้อสายต่างๆออกมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและบางจุดก็ไม่มีเสาเหลือนะครับ มีการตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดในบริเวณนี้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้จะมีความสวยงามขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของวิทยาลัยเทคโนโลยีพระรามหก ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์ ด้านขวามือจุดนี้ก็จะไปทางสะพานพระรามเจ็ด สังเกตได้เลยนะครับว่าจุดนี้ก็ยังมีเสาอยู่ และก็มีสายไฟอยู่ที่บริเวณด้านบน ส่วนด้านซ้ายมือจุดนี้ก็เป็นจุดที่มีการรื้อสายไฟสายสื่อสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้จากด้านบนลงมาถึงด้านล่าง เป็นจุดที่มีความคืบหน้ามากที่สุดเลยครับในตอนนี้ ยังไงเรามาเดินชมกันเลยครับ ในคลิปนี้เอ็นเองก็จะนำภาพในอดีตมาแทรกให้ทุกท่านได้ชมเป็นระยะนะครับ ว่าแต่เดิมก่อนที่จะมีการรื้อเสารื้อสายต่างๆในจุดนี้ แต่เดิมภูมิทัศน์จุดนี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน ด้านซ้ายมือจุดนี้ก็จะเป็นสถานีดับเพลิงบางอ้อ ถัดไปก็จะเป็นศูนย์การค้ามิทติ้งมอลล์ และเลยถัดจากจุดนี้ขึ้นไปจะพบกับสายงานก่อสร้างของสะพานเกียกกาย ถัดไปก็จะเป็นโรงพยาบาลยันฮีนะครับ โดยที่บริเวณของศูนย์การค้ามิทติ้งมอลล์แห่งนี้ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ได้เป็นประธานงาน MEA มอบของขวัญปีใหม่ ถนนสวยไร้เสาสายจรัญสนิทวงศ์ โดยรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทิน ชาญวีรกูลได้เปิดเผยว่า โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญ สิบ ด้านของกระทรวงมหาดไทย โดยมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวก และดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน ซึ่งโครงการนี้ไม่เพียงเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเท่านั้น แต่ยังช่วยปรับปรุงทัศนียภาพของเมืองให้สวยงามและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับโครงการที่ดำเนินการครั้งนี้ เป็นการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินถนนจรัญสนิทวงศ์ รวมระยะทางทั้งสิ้น สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพื้นที่ที่ดำเนินการเสร็จล้วนเป็นพื้นที่สำคัญของเมือง ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และความสวยงามของภูมิทัศน์เมืองให้ดียิ่งขึ้น สำหรับพื้นที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ MEA ได้ดำเนินงานรื้อถอนเสาไฟฟ้า พร้อมจัดระเบียบสายสื่อสารเพิ่มเติม ตั้งแต่ซอยจรัญสนิทวงศ์ เก้าสิบสี่ทับหนึ่ง ถึงซอยจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบสี่ ช่วงตั้งแต่แยกท่าพระถึงแยกไฟฉาย เพื่อรองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น และเสริมสร้างภูมิทัศน์ให้สวยงามยิ่งขึ้น โดยพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญ ความสำเร็จของโครงการนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนและประเทศโดยรวม ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และสามารถต่อยอดสู่การพัฒนาระบบสาธารณูปโภคอื่นๆ พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในอนาคต โดยผู้ว่าการ MEA ได้กล่าวเสริมถึงแผนงานภาพรวมโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินว่า ปัจจุบันมีแผนดำเนินการรวมทั้งสิ้น สามร้อยสิบสามจุดห้า กิโลเมตร โดยมีเป้าหมายแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งในขณะนี้ดำเนินการแล้วเสร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่สำคัญหลายแห่ง ขณะที่อีก สองร้อยสี่สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตร อยู่ระหว่างดำเนินการ เช่น โครงการพระรามสาม โครงการรัชดาภิเษก และโครงการตามแนวของรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ โดยคาดว่าภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีระยะทางที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเพิ่มขึ้นอีก สิบหกจุดหก กิโลเมตร ทำให้ระยะทางรวมของสายไฟฟ้าใต้ดินสะสมเป็น เก้าสิบ กิโลเมตร ในส่วนของแผนการนำสายสื่อสารลงใต้ดิน MEA และหน่วยงานภาคี ได้ดำเนินการไปแล้วรวมอยู่ที่ สามสิบสอง เส้นทาง ระยะทางกว่า หกสิบแปด กิโลเมตร ครอบคลุมถนนสายสำคัญ เช่น ถนนสุทธิสารวินิจฉัย ถนนอโศกมนตรี ถนนศรีอยุธยา ถนนพระรามที่สี่ ถนนบรรทัดทอง และถนนจรัญสนิทวงศ์ นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เส้นทาง รวมระยะทางกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร นี่ก็คือข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่แอดนำมาจากเพจ Facebook ของการไฟฟ้านครหลวง MEA ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลยันฮี ถัดไปก็จะเป็นสถานี Mrt บางอ้อ ซึ่งถัดจากสถานีจุดนี้ไป เองก็จะเห็นว่ามีเสาอยู่บนทางเท้า แต่ว่าก็จะมีการตัดสายไฟสายสารหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่เท่าที่แอดสังเกตดูยังไม่มีการรื้อถอนนะครับ ถัดจากตัวสถานีจุดนี้ขึ้นไป เอาไว้ถ้าแอดเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกแน่นอนครับ แต่จะเริ่มตั้งแต่สถานีบางอ้อยาวไปถึงในส่วนของโลตัสจรัญสนิทวงศ์ในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนการเดินทางของเราก็มากดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ